วาติกันเคลื่อนพระศพพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 มาตั้งในพระมหาวิหารนักบุญเปโตร เพื่อสัตบุรุษจะได้แสดงความคารวะเป็นครั้งสุดท้ายก่อนพิธีปลงพระศพจะมีขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 5 มกราคม เช้าตรู่วันจันทร์ที่ 2 มกราคม ณ อารามพระมารดาพระศาสนจักรในสวนวาติกัน พระศพของสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่ 16 ได้รับการเคลื่อนไปยังพระมหาวิหารนักบุญเปโตร เพื่อบรรดาสัตบุรุษจะสามารถแสดงความคารวะพระองค์ได้เป็นครั้งสุดท้าย และสวดภาวนาวรขอการพักผ่อนตลอดนิรันดรสำหรับดวงวิญญาณของโยเซฟ รัทซิงเกอร์ผู้จากไป โดยมีพระคาร์ดินัลมาโรแกมเบตตีอาร์ชบิชอปแห่งพระมหาวิหารเป็นประธานในพิธีกรรมสั้นๆเป็นการเฉพาะประมาณครึ่งชั่วโมง สำหรับมิสซาปลงพระศพเช้าวันพฤหัสบดีที่ 5 มกราคมเวลา 9:30 น.ณ ลานหน้ามหาวิหารนักบุญเปโตร สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสจะทรงเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ที่เป็นประธานในฐานะพระสันตะปาปาในพิธีปลงพระศพบรรพบุรุษของพระองค์โดยหลังพิธีพระศพของพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่ 16 จะถูกนำไปฝังไว้ในสุสานใต้พระมหาวิหารตามที่ทรงขอในคูหาที่ฝังพระศพนักบุญยอห์นปอลที่ 2 พระสันตะปาปา พระคาร์ดินัลโยเซฟ รัทซิงเกอร์หรือสมเด็จพระสันตะปาปากิตติคุณเบเนดิกต์ที่ 16 ผู้จากไป ประสูติที่เมืองมาร์กเจอร์อัมอินในแคว้นบาวาเรียประเทศเยอรมนีเมื่อวันที่ 16 เมษายน ปี 1927 เมื่อยังทรงพระเยาว์พระองค์ทรงค้นพบความงดงามและความจริงของความเชื่อในพระคริสต์โดยผ่านทางมรดกฝ่ายจิตวิญญาณของครอบครัวและการเป็นประจักษ์พยานที่ชัดเจนถึงความดีงามและความหวังที่หยั่งรากลึกลงในความผูกพันที่ผูกติดกับพระศาสนจักร กระทั่งวันที่ 19 เมษายน ปี 2005 พระองค์ได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาพระองค์ที่ 265 ของพระศาสนจักรคาทอลิกโดยทรงเลือกพระนามว่าเบเนดิกต์ที่ 16 ตามความปรารถนาของพระสันตะปาปากิตติคุณผู้จากไป พิธีพระศพและพิธีการต่างๆที่เกี่ยวข้องจะถูกกำหนดให้กระทำด้วยความเรียบง่ายแบบเดียวกันกับที่บ่งบอกถึงพระชนชีพของผู้รับใช้ที่ต่ำต้อยในสวนองุ่นของพระเจ้า